สวัสดีครับ พี่เล้ง Masterclass Arthur นะครับ วันนี้ผมจะสอนวิธีการแต่งภาพ Landscape หรือภาพวิวให้สวยนั่นเองนะครับ เคยไหมครับที่เราเห็นภาพภาพหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ยทำไมมันสวยจัง มันถ่ายมาครั้งแรกมันได้อย่างนี้เลยเหรอ วันนี้ผมมีคำตอบครับ เริ่มจากการถ่ายภาพที่ดีก่อนนะครับ แน่นอนเลยว่าพื้นฐานการถ่ายภาพเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ ถ้าเราถ่ายภาพมาดีแล้วแต่แรกเนี่ยเราจะเอามาปรับแก้ไขเนี่ยง่ายขึ้นเยอะมากนะครับ อย่างภาพนี้ผมมีการถ่ายมาหลายลักษณะแสงนะครับ ถ่ายมืดมาบ้างนะครับ สว่างมาบ้างผสมกันไปนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็จะเลือกภาพนี้มาปรับแล้วกันนะครับ หลักการปรับภาพวิวง่ายๆนะครับ ก็คือพยายามให้บนกับล่างเนี่ยแสงมันใกล้เคียงกันก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับบนสว่างเห็นไหมครับพระอาทิตย์เริ่มขึ้นนะครับ ตรงบริเวณกลางเนี่ยสว่าง ด้านล่างเนี่ยมืดนะครับ ทีนี้ผมจะเกลี่ยแสงให้มันเท่ากันก่อนนะครับ วิธีการง่ายมากครับ ไปที่ Gradient ตัวนี้นะครับ กดคลิกเข้าไป แล้วก็ลากขึ้นไปเลยครับ ไปแตะแถวตีนเขานะครับ แล้วก็ดึงให้มันสว่างขึ้นมา อ่า ประมาณสักอ่าหนึ่ง stop ก็ได้ประมาณนี้นะครับ กด enter ไปนะครับ สองครั้ง ตอนนี้ภาพโดยรวมค่อนข้างใกล้เคียงแล้วนะครับ สังเกตจาก histogram ก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจากที่แตะซ้ายเนี่ยเป็น black เยอะเกินไปเนี่ยก็กลับมาทางขวาเยอะขึ้นนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะเริ่มแต่งภาพนะครับ ผมจะลดไฮไลท์ก่อนเลยนะครับ ไฮไลท์นี่คือรายละเอียดในส่วนสว่าง ผมก็ดึงลงมานะครับ ส่วน Shadow ผมก็ดึงขึ้นนิดนึงนะครับ ก็คือรายละเอียดในส่วนมืดนะครับ ตรงนี้จริงๆผมต้องการให้มืดนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ให้มันมืดมากเกินไปนะครับ เดี๋ยวค่อยมาลดอีกครั้งนะครับ ก็อาจจะปรับภาพโดยรวมก่อนนะครับ อ่ะ black ดึงไปทางซ้ายนะครับ จากนั้น exposure นะครับ ผมอาจจะดึงลงมานิดนึงนะครับ ให้ภาพ under หน่อยนะครับ contrast ดึงขึ้นมา จะสังเกตได้ว่าผมจะมาปรับไฮไลท์กับ shadow ก่อนนะครับ ไล่ลงมาตรงนี้แล้วค่อยขึ้นไปข้างบนใหม่นะครับ แล้วก็ไปที่ texture ครับ ดึงไปทางขวานะครับ แล้วก็ clarity นะครับ ดึงให้มันมีมิติ มี detail มากยิ่งขึ้นนะครับ จากนั้น dehaze นะครับ เป็นตัวลดหมอกนะครับ ผมก็จะดึงไปทางขวาให้ภาพมันดูมืดลงนะครับ ให้สีขาวในภาพมันหายไปอีกนะครับ โอเค มาที่ vibrance นะครับ ดึงไปทางขวา เห็นไหมครับ จริงๆ แต่ละภาพเนี่ย การปรับจะแล้วแต่เรานะครับ แต่อย่างภาพนี้ผมต้องการให้สีมันสดนะครับ สีตรงบริเวณสีส้มตรงนี้เนี่ย ให้มันสดแล้วก็ดูเข้มขึ้นนะครับ ผมก็จะปรับ vibrance saturation ค่อนข้างเยอะนะครับ ดึงไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้สีสดขึ้นมาแล้วนะครับ แค่นี้ภาพก็เริ่มสวยแล้วนะครับ โอเค ยังไม่จบนะครับ ไปต่อ เราจะโดดมาที่ตัว sharpening ก่อนนะครับ ผมจะปรับ sharpening ให้มันสูงขึ้นมาก่อนนะครับ อ่า สมมติผมจะปรับประมาณสักไม่เกินร้อยนะครับ แล้วก็ซูมดู detail นิดนึงนะครับ อาจจะปรับ masking ขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้ามันมีพวกลักษณะแบบนี้เหมือน noise นะครับ ผมก็จะดึง noise reduction ตัว luminance ตัวนี้ขึ้นมาทางขวานะครับ อาจจะไม่เกิน สามสิบ นะครับ ไม่เกิน ยี่สิบสามสิบ นะครับ แล้วแต่ภาพนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวภาพจะดูเป็นพลาสติกเกินไปนะครับ ทีนี้ก็จะเลื่อนลงมาเลยครับ ไปที่ตัว remove chromatic aberration ตัวนี้นะครับ เอาไปทำอะไรนะฮะ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้เนี่ยมันจะมีตัวขอบฟ้าๆเนี่ยตามขอบภาพนะฮะ ซึ่งเป็นความเหลื่อมที่เกิดจากชิ้นเลนส์ต่างๆนะครับ ก็จะติ๊กเข้าไปเลยครับ พอติ๊กปั๊บ จะเห็นว่าตรงนี้ที่เป็นสีฟ้าๆเนี่ยหายไปแล้วนะครับ ลองกดดูอีกครั้งเนาะ กลับมานะครับ กดติ๊กเข้าไป หายไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคือเวลาที่เราเกิดความเหลื่อมชิ้นเลนส์ต่างๆเนี่ย ก็สามารถมาติ๊ก remove chromatic aberration ตัวนี้ได้นะครับ จากนั้นกดคลิกหนึ่งครั้งที่ภาพนะครับ ถอยออกมา เราจะไปที่ตัว enable profile correction ตัวนี้ครับ ติ๊กดูนะครับ จากสัดส่วนภาพที่มันเบี้ยวๆตอนแรกนะครับ ตอนนี้ก็ตรงแล้วนะครับ ขอบภาพที่มืดก็จะสว่างขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่แก้ไข profile lens ที่เราใช้นะครับ อย่างภาพนี้ผมก็ใช้เลนส์ Canon สิบเจ็ดสี่สิบ นะครับ โอเค จากนั้นผมจะย้อนขึ้นไปนะครับ ไปที่ตัวนี้ครับ เอช เอส แอล ไปที่ saturation นะครับ ผมอยากจะเพิ่มสีส้มนะครับ ผมก็จะดึงตัวนี้เนี่ยไปทางขวานะครับ ถ้าเกิดดึงไปทางซ้ายเนี่ยสีจะซีดเห็นไหมครับ แต่ภาพนี้ผมต้องการให้สีของพระอาทิตย์เนี่ยสีส้มมันสดนะครับ ก็จะดึงขึ้นไปเลยนะครับ จากนั้นท้องฟ้าเนี่ยที่เป็นสีฟ้าก็จะให้มันสดตามแน่นอนครับ ก็ไปที่ blue ดึงไปทางขวาครับ เห็นไหมครับ สีท้องฟ้านี่สดขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ภาพโดยรวมตอนนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ผมก็จะกลับขึ้นไปข้างบนนะครับ จะไปแต่งเพิ่มบริเวณ exposure แถบๆนี้อีกครั้งนะครับ ปรับแต่งนิดนึงนะครับ แล้วก็อาจจะดึง back ลงไปอีกหน่อยนึงนะครับ ตอนนี้นะครับตรงนี้อาจจะดูสว่างไปก็กลับมาแก้ตอนแรกนะครับ gradient filter ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปกดติ๊กหนึ่งครั้งนะครับ ก็ลด exposure ลงนิดนึง อ่าเห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ กด enter สองครั้งนะครับ ตอนนี้ก็ด้านล่างมืดแล้วครับ ไม่สว่างเกินไปนะครับ ทีนี้ผมอยากจะให้เร่งสีท้องฟ้าบริเวณนี้ ผมก็ใช้ตัวเดียวกันเลยครับ gradient filter ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ปรับเฉพาะส่วนได้เลยนะครับ ลากลงมาเลย จะสังเกตได้ว่าตรงนี้เนี่ยข้างบนจะมืดๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าเรามีการตั้ง exposure เอาไว้แล้วแต่ตอนแรกนะครับ ให้มันลบ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะครับ ผมก็อาจจะให้มันสว่างขึ้นหน่อยนะครับ โอเค เอาสักให้มืดลงจากเดิมนิดเดียวนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะไปเร่งตัวนี้ครับ saturation พอเราดึงไปทางขวาปั๊บ สังเกตว่าสีฟ้าเนี่ยจะเริ่มสดขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหมครับ สังเกตนิดนึงนะครับ ถ้าเราดึง saturation มากเกินไปนะครับ ตรงบริเวณนี้อาจจะเกิด noise เยอะขึ้นได้นะครับ อาจจะลดตรงนี้นิดนึงนะครับ หรือว่าลดตรงนี้แทนนะครับ ก็อย่าให้มันเยอะเกินไปนะครับ จากนั้นนะครับ กด enter สอง ครั้งเหมือนเดิมนะครับ ก็เราก็จะมาปรับตัว vibrance อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ saturation ดึงขึ้นมา เห็นไหมครับ ให้มันสดขึ้นมาเลยนะครับ ตอนนี้นะครับภาพสีสดมากๆแล้วนะครับ เห็นไหมครับ กด before after อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นนะครับ อีกเหลือนิดเดียวครับ ภาพมีสิ่งที่กวนสายตาอยู่อันนึงก็คือตัวนี้ครับ ป้ายตัวนี้นะฮะ เราก็จะมาใช้ตัวนี้ครับ ตัว spot removal นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นไปติ๊กตัวนี้ออกก่อนนะครับ อ่า ขยายแปรงกดลอลิงให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ กดคลิกเลย บริเวณที่เราไม่ต้องการนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ Copy นะครับ แล้วมาแปะตรงบริเวณนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็กด Enter เลยครับ สองครั้งนะเช่นกันนะครับ ก็โอเค มืดๆ ดูไม่ออกนะครับ การปรับภาพมืดมันจะดีตรงนี้ครับ เวลาที่เรา retouch อะไรเนี่ย จะปิดบังรายละเอียดได้มิดมากขึ้นนะครับ ทีนี้เราจะเหลือขั้นตอนสุดท้ายคือการเก็บฝุ่นนะครับอ่ะภาพนี้จะเห็นว่ามีฝุ่นเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ วิธีการเก็บฝุ่นเหมือนเดิมครับ ไปที่ตัวนี้ครับ Spot Removal นะครับ จากนั้นไปคลิกตัวด้านล่าง Visualize Spots ตัวนี้นะครับ คลิกปั๊บ มันจะเป็นภาพขาวดำทันทีนะครับ เราสามารถปรับความละเอียดความหยาบตรงแถบ slide bar ตรงนี้ได้นะครับ โอเค จะเห็นกลมๆพวกนี้คือฝุ่นหมดเลยนะครับ ก็ลดขนาดแปรงก่อนนะครับ กดบอใบไม้นะครับ กดเข้าไปนะครับ คลิก คลิกลงไป ตรงนี้ด้วยนะครับ คลิกลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนถ่ายภาพอะไรต่างๆนะครับ ดีสุดคืออย่าลืมเป่าฝุ่นเซ็นเซอร์ตัวเองก่อนทุกครั้งนะครับ อันนี้คือไม่ได้เป่านะฮะ พอไม่ได้เป่าปั๊บเห็นไหมฮะ ก็เสียเวลาเหมือนกันนะครับ อันนี้น่าจะใช่นะกดไป ก็จะประมาณนี้กด enter นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นสองครั้ง ก็จะกลับมาหน้าแรกฮะ ทีนี้นะครับผมอาจจะไปเพิ่มขอบภาพให้มันดำขึ้นนิดนึงนะครับ ไปที่ตัวนี้ครับ เอฟเฟกต์ด้านล่างเกือบๆสุดนะฮะ ดันไปทางซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ภาพเนี่ยสีสันเริ่มอิ่มนะครับ พอเราปรับตัวนี้เสร็จหมดแล้วนะครับ มันมี trick อีกนิดนึงครับ คือผมเนี่ยจะปรับ white balance ท้ายสุดเสมอนะครับ ผมจะลองดึงไปทางขวาหน่อยนะครับ ให้ภาพออกโทนเหลืองนิดนึงนะครับ อืม แล้วก็ดึงตัว tint ไปทางขวาหน่อยนะครับ ตัวสีออกม่วงแดงนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ ก็จะได้อารมณ์ของภาพไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อ่ะ ดู before after ทีนี้ภาพโดยรวมนะครับ สีสันทุกอย่างโอเคหมดแล้ว แต่สิ่งหนึ่งสำคัญมากคือ เวลาถ่ายภาพวิวอย่าให้เส้นขอบฟ้ามันเอียงนะครับ อย่างภาพนี้เนี่ยผมถ่ายมาเอียงมันเทไปทางขวานิดนึงนะครับ ก็หมุนกลับมานิดนึงด้วยการไปที่ crop overlay ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลูกศรเนี่ยไปที่มุมภาพนะครับปึ๊บ ให้เป็นรูปโค้งๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็คลิกเลย อ่า ดันไปทางซ้ายนิดนึงนะครับ ก็เอาความรู้สึกของเราก็ได้ครับว่ามันตรงแล้วนะฮะ หรือใช้ตัว angle ตัวนี้ก็ได้นะครับ อ่าลากได้เช่นกันปึ๊บ ประมาณนี้ปึ๊บคลิกอ่าประมาณนี้กด enter เลย ภาพก็จะค่อนข้างตรงแล้ว ลองมาดู before after อีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ ตอนแรกถ่ายมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ จะดูจืดๆนะครับ พอแต่งเสร็จจะเป็นคนละเรื่องเลย ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าใจนะครับเรื่องการแต่งภาพนะครับ พื้นฐานการถ่ายภาพที่ดีและการแต่งภาพที่ดี ก็จะทำให้เราได้ภาพสวยอย่างนี้ เช่นกันครับ และตอนนี้ผมก็มีคอร์สพื้นฐานการถ่ายภาพออนไลน์ และก็คอร์สพื้นฐานการแต่งภาพออนไลน์ด้วย Lightroom นะครับ เรียนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เรียนกี่ครั้งก็ได้ ซึ่งทั้งสองคอร์สนี้นะครับ เหมาะกับคนที่ไม่มีพื้นฐานการถ่ายภาพหรือว่าการแต่งภาพมาก่อน หรือคนที่มีพื้นฐานมาบ้างแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่เข้าใจหรือว่ายังแต่งภาพไม่ถูกใจสักทีนึงนะครับ รวมไปถึงพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับ เพื่อสำหรับสามารถปิดการขายได้นั่นเองนะครับ และช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษสามารถทัก inbox มารับโปรโมชั่นได้เลยนะครับ โอเคครับ แล้วถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือว่ากด Subscribe ให้ด้วยนะครับ มาดูว่าคราวหน้าเนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องอะไรนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ